ไอ้สมิง กินมัน กูเอาอาหารมาให้มึงแดกแล้ว
เออ
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วนะครับเป็นเพราะอะไรผมถึงได้พามันมาที่นี่นะครับ นิสัยมันแก้ไม่หายนะครับ นี่ฮะ
เดี๋ยวรู้กันครับไอ้หมอนี่เนี่ย
ไอ้เรื่องคนแรกที่
ไม่ต้องถามเยอะ
มันถามว่าที่ไหนเหรอ
หยุดใจของพายใหญ่เนี่ยจะเปิดแล้วซอยอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เองว่ากูพามาทำอะไร
เออ เดี๋ยวข้างบนนี้มันก็ถึงแล้ว
ไม่ต้องถามเยอะ
ถ้ามันเพลย์ซี่อ่ะ
ปล่อย ปล่อยมึงก็โง่ดิมึงก็แหวงกลับมากัดกูดิ
เดี๋ยวซื้อเพลย์ไม่ใช่เพลย์มั้ง
เออเพื่อนมึงกูปล่อยแน่แต่มึงกูไม่ปล่อย โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะทำยังไงกับมัน
ใจ
มันแก้ไม่หายจริงๆทุกคนนะพยายามให้โอกาสมันหลายครั้งหลายคราวมากๆไอ้พรานนี่นะ
ใจที่
มันบอกว่า ถ้ามันหลุดไปได้มันจะฆ่าพวกผมสองคนนะ
โอ้โห
แต่เดี๋ยววันนี้มันก็รู้เองว่าพวกเราพามันมาทำอะไร
อย่าหวังว่ามันจะหลุดไปได้เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับทุกคนนะ ไปครับ
เร็ว
ทำเป็นไม่มีแรง ไป
บริภาษาคนแรก
เร็ว
ฮะ
พูดเยอะ
บริ
ก็
มึงเนี่ย
ภาษาคนแรก
ตามทางเนี่ยแหละพูดเยอะ
เลยจ้องคนแรก เจ๊น้ำข้าวมา
เออน่า
พูดเยอะนะมึง
ถามเยอะ มึงสำนึกได้นู่นแหละกูจะปล่อยมึง แต่คนอย่างมึงคงไม่สำนึกละกูเลยไม่ปล่อย
โอ้จะปล่อยไปแล้วไม่มี
หิวข้าวเหรอ
เออ
กินเนื้อเสือไหม สมิงอะกินไหม
เนี่ยอย่าอังกูอังอย่าอังกูมาเลยนะบ้าง
เมื่อเพลงขี้เชอ เร็ว
อย่าเบ้อมึงอย่ามึงเข้าใจหน่อย อย่าเบ้ออย่าหน่อยที่น้องไม่
เร็ว พูดมาก
เฮ้ย
ไปเร็วดิวะ
มึงนี่พูดยากจริงๆว่ะ ต้องจัดในสักหน่อยละมั้ง
ทำไร
มันเลยเนี่ยนะ
บอกเลย
พูดยากนะมึงเนี่ย
ต้องมาแตะเนื้อต้องตัวกู
มันเลยใช่ไหมอ่ะ มีใครอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เออ โอ้ โอ้ เฮ้ยมันใส่ไหนเลย อ๋อ แรงมาจากไหนวะลุง อ๋อ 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 อ๋อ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  อ๋อ มือเลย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 
ไป
อันนี้ร้ายเว้ย
เร็ว
ว่าแล้วนิสัยมึงนี่มันแก้ไม่หายวะ ไม่ปล่อยมึงไปแล้ว
อ๋อ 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 เขามาลองแน่
เร็ว
เขามาลอง
เร็ว
อ๋อ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียว
อ๋อ อ๋อ
บีบคอกูใหญ่เลย
อ๋อ
โอ้เลือดออกละมา
เฮ้ย
นี่แหละเสือจะได้กลิ่นด้วยมันชอบ
ไอ เร็ว เฮ้ย เร็วดิวะ
เฮ้ยพูดยากเว้ยนี่
ไปเร็ว
พูดยากว่ะ โหเล่นทีเผลอตกใจหมด แรงมาจากไหนเยอะแยะลุงเมื่อกี้
เล่เหลี่ยมชัด
นี้เลย
ทุกคน
เตือนเส้นไม่ได้ เส้นตัวเตือนไม่ได้นะเสีย
ๆเร็ว
พูดอะไรอยู่นั่นแหละ
ผมพูดเยอะนะมึง
จะเรื่องแข่งสร้างใครใครเบิร์ดอะ พวกมืออะ
เร็วพูดเยอะ
พวกมือ พวกมึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เร็วดิวะ คำพูดแม่งเยอะจริงๆเลยเว้ย
พวกมึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เร็ว
มือมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายไง
มึงก็ไปเร็วดิวะ
แล้วลูกผู้ชายอย่างมึงเนี่ยนะไปไล่ทำร้ายพ่อของเด็ก ไปจับเด็ก ไปขโมยของเด็กไปปล้นของเด็ก แล้วมึงกระทืบกู มึงเอา
ขึ้น
อาวุธสงครามข่มขู่กู ที่ป่าประเทศเพื่อนบ้าน มึงทำกับกูลงได้ยังไงล่ะ
เร็ว
แล้วมึงลูกผู้ชายมากมั้ง
ขึ้นเร็ว
ห้ามไปเลย
ขึ้น
ให้มันอยู่นี่อะไรมั้งลุง มึงนั่งอยู่เนี้ยแหละเดี๋ยวมีอะไรจะให้ดู
ผมยุ่ง ขึ้นมาเร็วแดง
นั่ง ห้ามขึ้นนะ มึงอยู่นี่นะ ถ้ากูรู้ว่ามึงขึ้นมาแต่มึงเจอดีกับกูแน่ มึงอยู่นี่นะ
ขึ้นเร็วแดง นั่นแหละ แดงขึ้นมาเร็ว มันมาแล้ว
มึงขึ้นมานะมึงขึ้นมากูถีบมึงนะ
好ชัว
มันต้องขึ้นเพื่อนมัน
เลย
ขึ้น
ไป
เออเออ ใครใส่ยีใครใส่ยี
ไป
แล้วเก็บไปไหนเลย
มึงไป
ขึ้นมาเร็วแดง
เฮ้ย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  เฮ้ย มันเข้าเนี่ย เฮ้ย
มันมาแล้ว
ตัวแล้ว มึงเป็นพรานป่ามึงน่าจะรู้ดีนะคืออะไรอ่ะ
งอยเหมือนหมาเลยนะมึง
มึงเป็นพรานป่ามึงน่าจะรู้นะข้างล่างอะไรรอมึงอยู่อ่ะ
ดีวะ
ไอ้สมิงมึงมาลากมันไปกินดิ
ลากคอมันไปเลย เอาอาหารใหม่มึงแล้ว
เอาอาหารมาให้แล้ว
แย่เลยยี่ แย่ท้องเยอะ
สัญญาพวกกูจะไม่ยุ่ง มึงหิวใช่ไหม มาลากมันไปกิน
อย่าขึ้นมานะเว้ย ลง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลุง มาเอาบันไดแล้วมันจะเอาบันได จะเอาบันไดขึ้น
อย่าขึ้นมา
ไอ้สมิงมึงได้กินข้าวเลือดไหม ของอร่อยอยู่รอมึงอยู่ตรงข้างล่างเนี่ย หิวไหม กินเลย
ดีวะ
ไงลง ปล่อยเลยนะ
แม่งเลย
ปล่อยเลยนะไอ้เนี่ย
เออ
ว่าไงว่างั้นแหละ แก้ไม่หายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปทำกับ น้องๆหนูๆที่เขา อาศัยเดินป่ากันอีก
เฮ้ย
ร้อนมากทุกคน
อย่าให้มันขึ้นห้าง กูเชื่อได้เลยว่ามันต้องขึ้นห้างไอ้หมอนี่เนี่ย
ผมทีบอะ
ไอ้แม่งเลยถ้ามันขึ้นมาเนี่ย
ไอ้สมิงไปล้างมันจะกินดิ เอาเลย
แต่มันสู้เว้ย
มันสู้มันสู้
มันแค่ไหนวะ
ไม้แค่นี้ ไม้แค่นี้มึงจะทำอะไรมันได้เหรอ ลุงระวัง ระวังหัว
ร้อน มันขึ้นมาในทีมอะไรตกแม่งเลย ใจ
ไอ้สมิง กินมัน กูเอาอาหารมาให้มึงแดกแล้ว
เออ
ดูเผินๆก็เหมือนคนทั่วไปนะลุง โอ้แต่มันหิวจัดเลยอะ เฮ้ย ล้างมันไปกิน ล้างมันลงมานี่ โอ้ยแน่นิ่งแล้วว่ะ ไอ้ล่างนี้กูให้มึงกิน เอาไงยง ไม่อยากดูภาพต่อไปนี้เลย ลุง อ่ะ
ร้อนที่ผายเลย
แป๊บเดียวมันลากไปนู่นแล้วเหรอ
อ่ะโยนลงมา มันลากเข้าไปข้างในนู่นแล้วโอ้ย อ๋อน้ำเกี่ยว ฮะ กูจะเป็นลม
ให้มันกินเลย ล่างนี้ มันอิ่มแล้วมันน่าจะไม่ยุ่งกับเราแล้วมั้ง ฮะ เอาลุงข้างในมีของอยู่ ไว้ใจไม่ได้
ฟ้าร้องเหรอ
ไอ้ร่างนี้กูให้มึง
โนชา
จกไส้มันมากินเลย เอาให้อร่อยทั้งเนื้อทั้งตัวกูให้มึงหมดแหละ
สงสัยจะอดอยากปากแห้งมานาน
กินห้างนี้เรามามันไม่เคยได้อะไรเลย รอบนี้มันน่าจะชอบใจแหละ ลุงทางนี้ไหม อีสยองว่ะ
อย่ากัดกูนะเว้ย กัดกูกูเตะเสยหน้ามึงแน่
จะกินของมึงก็กินไปเด้อ อีสยองว่ะ โอ้ยสยองว่ะ แดกไปได้ไงวะ แม่งเอ้ย
จะเป็นลม
ลงมานี้ ไปยังลุง ปล่อยมันกินไป มันดูไม่ได้ละลุงสยองวะ เฮ้ยไม่ใช่มากินกูนะเว้ย มึงเห็นไหมกูถืออะไรอยู่เนี่ย <coughs> เฮ้ยลุงมันก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับเรานะไอตัวนี้
รู้เรื่องอยู่แล้ว
มันน่าจะจำเราได้นะ ไม่เหมือนในห้างในป่าอาถรรพ์ที่นั่นที่เราไปกัน สมิงตัวนั้นอย่างดุเลย ดูไอตัวนี้มัน ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับเรา เหมือนมันรู้ด้วยนะเราเอาอาหารมาให้มันกิน
น่าจะรู้
รู้ดีเลยแหละ โอ้อากาศไม่ไหว ลุงนั่งนี่เหรอ
น้ำ
มันกินเสร็จมันตามมานั่นอ่ะ
มันจะตามมาทำหาอะไรของมันวะ
มันหิวไงลุง ล้างเดียวคงไม่พอหรอกมันเจอเราด้วยน้ำลายแตกเลยทีนี้
พอมันหิวน้ำที่พายเลย
ไปดิลุง เดินไปรอลุงข้างหน้านะ ลุงระวังเลยนะ
มองอยู่
โอ้ย ไม่ใช่มันตามมานี่จบเลยนะลุง
ตามมาก็เตะแม่งเลย ให้แดงก็จะไม่รู้จักพอก็ต้องโดน อ้าว
พูดไม่ทันขาดคำเลยมึง ตามมาวะ ไป
ใส่หัวไปเลยนะ
ช่วงเช้าอากาศร้อนอย่างงี้อารมณ์ไม่ดีนะ ไม่รู้หรอกนะตอนคืนเวลาของมึงหรือเปล่าแต่ตอนเช้าเนี่ยเวลาของกู
ไป
หิวเหรอ หิวเหรอมา เข้ามา ปากแม่งเลอะแต่เลือด ไอชิบหาย
เฮ้ยอย่าตามมานะเว้ย
แดกไม่รู้จักพอนะมึงอ่ะ ไปเลย ไอ้นี่กินไม่รู้จักพอไว้เฮ้ย ไป ไปลง กลับเถอะ วันนี้ยังไม่อยาก
รีบกลับไปเลยนะ
ไปให้พ้น
ไม่มีเวลาเล่นกับมึงแล้ว
ไปไหนก็ไป อากาศเย็นขึ้นมาแล้วดิ อากาศเปลี่ยนทันทีเลยว่ะลุง แปลกๆว่ะ อากาศมันเปลี่ยนว่ะ
เรียนดิ
เหมือนฟ้าอยู่ๆมันก็ครึ้มขึ้นมา เฮ้ยให้แดกก็ไม่รู้จักพอเหรอ ไป
เฮ้ย ใส่หัวกลับไปนะ อย่าหาว่ากูไม่เตือน
ไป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 ไหนก็ไปไป ไปซะไปซะไป ไป ไป ไอ้นี่ ได้คืบจะเอาวา กูมาหามึงไม่รู้กี่ครั้งแล้ว มึงยังไม่รู้จักกูอีกเหรอ นี่กูมาหาลุงชัยนะเว้ย กินไม่รู้จักพอเลยลุงเมื่อกี้ หิวจัดเหมือนจะมากินเราด้วยนะ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ออกมาก็ลุมเตะแม่งเลย
ต้องใช้ของมีอาคมอะไอพวกเนี้ย โอเคทุกคน ผมว่าลุงชัยปิดชีพมันเรียบร้อยแล้วพาน นะทุกคนไม่รู้จะคิดยังไงกันอะแต่ว่าผมก็เต็มที่แล้วจริงๆนะครับ ก็ดูท่าแล้วมันปรับตัวไม่ได้หรอกทุกคน ดังนั้นเราคงจะต้องใช้ไม้นี้กับมันแล้วนะ คือการเอาตัวมาให้สมิงกินเราไม่ทำร้ายนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวกลับละทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใน
ไปดิครับ
คลิปวิดีโอหน้า
ไอ้สมิงปิดป่าแล้วมันไม่จะกินเรา
ไปก่อน โอเคครับลุง